ไปกันต่อเรื่องราวนี้เลยค่ะ เป็นการไหว้ขอร้องจากน้องเเอร์ภัณฑิลาเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทราบกันอยู่ว่าดราม่าเกิดขึ้นกับคุณสามี และอักษรย่อออ่างค่ะ กระแสดราม่าถูกโยงเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งแอร์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องนะ ล่าสุดแอร์ได้ออกมาเปิดเผยในรายการรายการหนึ่งพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่น่าตกใจเกิดขึ้นว่า ตอนช่วงที่มีดราม่าเนี่ยคือตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี เราก็ต้องจัดดอกไม้ คือเขามีอาชีพนะคะ มีร้านจัดดอกไม้ จัดดอกไม้นี่หามรุ่งหามค่ำ พอเพื่อนมาหาเราก็ร้องไห้เลย มันเป็นช่วงที่สับสนในชีวิตมากพอสมควร หนูเปิดทีวีขึ้นมาครั้งแรก คือตกใจมาก ช็อกไปเลยว่ามันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนั้นน่ะเริ่มท้องแล้วไง คืนวันที่สิบสี่เนี่ยเจ็บท้องมาก คือก่อนหน้านี้มันมีภาวะเลือดไหลพอเราเจ็บเราก็โทรหาคุณหมอเลย หมอบอกให้กินยาตัวนี้ไปก่อนสี่เม็ด แล้วรีบไปหาหมอสูตินารีให้เร็วที่สุดนะ คืนวันที่สิบสี่เนี่ยนั่งร้อง อยู่ที่ร้านดอกไม้ มันไม่ไหวจริงๆ เพราะอารมณ์และอาการมันสับสนมาก เรากินข้าวไม่ลงต้องไปหาหมอ เลือดจะไหล ลูกก็จะอยู่ไม่อยู่จนแม่บอกว่าไม่อยู่ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวทำใหม่ไม่เป็นไร กังวลมาก ตอนนั้นคือเรียกว่าจังหวะนรกของเราในชีวิตเลยก็ว่าได้ มีช่วงข่าวก็งงกับว่าทำไมอ่ะออ่างในวงการบันเทิงมันมีเยอะแยะมากมายเลยทำไมต้องเป็นออ่างเรา แต่หลังจากที่ออกมาประกาศว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ใช่เรา ก็มีลูกค้าแบบว่าพักงานเราไว้ก่อน ก็คิดเยอะนะ มันเกิดขึ้นหลายอย่างมาก คือทำอะไรผิดทำไมถึงขนาดนี้มียกเลิกด้วยมีโดนปักปั๊มหลายสิ่งหลายอย่างคือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปสุดท้ายทุกอย่างมันก็ผ่าน แล้วก็พอแล้วค่ะชีวิต แล้วก็ยกมือไหว้ค่ะ พอแล้วไม่เอาแล้วไม่ไม่ได้อยากทัวร์ลงอีกแล้ว พอค่ะ พอแล้วนะคะ ก็ยกมือไหว้เลยในรายการที่น้องไปมา อย่างที่บอกตอนนี้นะคะ อะไรก็ตามเคยย้ำหลายรอบมากว่าถ้าเขาไม่ได้ชี้เป้าว่าเป็นชื่อใครระบุว่าเป็นใครก็ไม่ควรที่เราจะไปคอมเมนต์ทัวร์ลงใดๆเลยนะคะ ให้มันชัดเจนก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าข่าวนี้ระบุชื่อแล้วค่อยว่ากันเพราะว่าบางทีไม่ใช่เขาแต่ทัวร์ลงไปแล้วอ่ะมีการด่าทอต่อว่าใดๆนะก็เป็นกำลังใจให้คนที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ว่าถ้ายังไม่ชี้ชัดอย่าเพิ่งเอาเป้าไปลงที่เขานะคะ